ดอยคำ สินค้าไทย เคียงข้างคนไทยในทุกช่วงเวลา สวัสดีครับ พบกับช่อง BrilliantPy ช่องที่จะพาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกของนักพัฒนาไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่ขอมาจากทางบ้านเช่นเคยนะครับ ซึ่งสอบถามเข้ามาว่านะครับ กรณีที่สร้างระบบที่ให้ลูกค้าแจ้งการชำระเงินโดยการแนบสลิปผ่าน Google Form นะครับ แล้วก็ต้องการให้สรุปข้อมูลนั้นเนี่ยส่งมาเข้า Telegram นะครับ หลังจากแอดมินตรวจสอบสลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้สรุปผลนะครับ ตอบกลับทางอีเมลไปยังผู้กรอกฟอร์มนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อปนี้กันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะไปที่จุด9จุดตรงนี้ ผมจะไปที่ Google Drive ผมจะไปที่โฟลเดอร์ที่ผมจะทำงานนะครับ โฟลเดอร์ BrilliantPy ผมจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่1โฟลเดอร์นะครับ ตั้งชื่อว่า Telegram bot นะครับ กดสร้างครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ผมจะสร้างฟอร์มขึ้นมา1ฟอร์มนะครับ แล้วผมจะกดเผยแพร่นะครับ กดเผยแพร่ครับ แล้วก็ไปที่คัดลอกลิงก์ผู้ตอบนะครับ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ครับ ผมจะทำการกรอกฟอร์ม1ครั้งนะครับ กดส่งครับ คราวนี้นะครับ กลับมาที่นี่นะครับ ผมจะไปที่การตอบกลับนะครับ แล้วก็ลิงก์ไปยังชีต สร้างสเปรดชีตใหม่กดสร้างครับ ผมจะไปที่ส่วนขยายแล้วกด App Script เพื่อเตรียมเขียนโค้ดนะครับ จากนั้นนะครับผมจะไปที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ ไปที่เมนูบทความ ไปที่เช็คสลิปด้วยบอท Telegram พร้อมแจ้งผลลูกค้าอัตโนมัติผ่านอีเมลนะครับ scroll ลงมานะครับ อันดับแรกเราจะเริ่มที่ main.js นะครับ ผมจะทำการ Copy โค้ดไปนะครับ ผมจะกลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ด ผมจะเปลี่ยนชื่อเป็น main นะครับ แล้วก็ผมจะลบโค้ดเดิมทิ้งแล้วผมกด Ctrl V ผมจะตั้งชื่อโครงการว่า Telegram bot เช่นเดียวกันนะครับ กดเปลี่ยนชื่อครับ จากนั้นให้สร้างไฟล์ขึ้นมาอีก 2 ไฟล์นะครับ ชื่อว่า config แล้วก็ init นะครับ จากนั้นกลับมาที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ สกรอลลงมา ก็จะเจอในส่วนของ config gs นะครับ ก็ทำการ copy โค้ดมาเลย ผมจะลบโค้ดเก่าทิ้งนะครับ แล้วกด Ctrl V แล้วก็กลับมาที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ มา copy init.gs สุดท้ายนะครับ กด copy ครับ ไปที่ไฟล์ init.gs นะครับ ผมจะทำการลบโค้ดเดิมทิ้งแล้วกด Ctrl V แล้วผมจะกลับมาที่ main.gs นะครับ scroll ขึ้นมาบนสุดนะครับ ผมจะทำการกด save 1ครั้ง แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ การเขียนโค้ดสไตล์ BrilliantPy นะครับ ก็จะมีในส่วนของ editable นะครับ ซึ่งในเวิร์กช็อปนี้จะมี editable 2 จุดที่ต้องแก้ไขนะครับมาดูในส่วนของ editable 1 กันก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับ spreadsheet ID ก็ให้ทำการ copy ในส่วนของหลัง d slash มาจนถึงก่อน slash edit นะครับ ผมกดลบแล้วกด Ctrl V ต่อมา sheet name ก็จะเป็นการตอบแบบฟอร์ม1นะครับ ในที่นี้ถูกต้องแล้วไม่ต้องแก้อะไรนะครับ คราวนี้นะครับ index col เราจะต้องมีการเพิ่มคอลัมน์นะครับ ซึ่งณตอนนี้ของเราจะเป็นประทับเวลา อีเมล name แล้วก็ slip นะครับ คราวนี้นะครับ ผมจะทำการเพิ่มคอลัมน์ order ID ไปนะครับ ระหว่างประทับเวลากับอีเมลนะครับ แล้วก็จะทำการเพิ่มอีก 1 2 3 4 5 คอลัมน์นะครับ ถัดจากสลิปนะครับ ก็ทำการทยอย Copy ไปได้เลยนะครับ แนะนำให้ก๊อปแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าพิมพ์เองอาจจะพิมพ์ผิดจะทำให้โปรแกรมทำงานผิดพลาดได้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ คราวนี้กลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดต่อนะครับ Pattern นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นรูปแบบของ Order ID นะครับ ซึ่งในที่นี้เราจะกำหนดให้เป็นตัวเลข 5 หลักเสมอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวระบบจะทำการรันออเดอร์อัตโนมัติให้เริ่มตั้งแต่ 1 นะครับ ก็จะเป็น 00001 00002 ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาในส่วนนี้จะเป็นคอลัมน์ต่างๆนะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้จะต้องตรงกันกับ Index Col นะครับ ตรงนี้จะต้องตรงกันทั้งหมดนะครับ คราวนี้ต่อมา Link URL นะครับสำหรับเวิร์กช็อปนี้นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายเมื่อมีการกด approve หรือ reject slip นะครับ ก็จะมีการแจ้งไปยังผู้ที่ส่งสลิปมาผ่านอีเมลนะครับ ซึ่งในกรณีที่ตรวจสอบสลิปผ่านนะครับ ก็จะได้อีเมลหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องมีลิงก์1ลิงก์เพื่อให้เขา redirect ไปเมื่อกดปุ่มนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะให้ ลิงก์ไปที่เว็บไซต์ BrilliantPy นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็สามารถแก้ไขของตัวเองได้เลย ต่อมากรณี reject นะครับ ก็คือตรวจสอบสลิปแล้วไม่ผ่านนะครับ ก็จะได้อีเมลหน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็จะมีปุ่มให้กดเช่นเดียวกัน ซึ่งในเวิร์กช็อปนี้ผมจะให้กดไปเพื่ออัปโหลดสลิปใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ ผมก็จะไปที่ตรงนี้นะครับ ผมจะต้องไป Copy นะครับ ลิงก์ของ Google Form มานะครับ กดคัดลอกครับ แล้วผมจะเอามาแทนตรงนี้นะครับ ผมกดลบแล้วกด Ctrl V ต่อมาอีเมล config นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนก็คือต้องการให้อีเมลเนี่ยหัวข้อที่ส่งไปชื่อว่าอะไร แล้วก็ชื่อผู้ส่งอีเมลเป็นอะไรนะครับในส่วน editable 1 ก็จะตั้งค่าประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของ editable 2 นะครับ ในไฟล์ config อันดับแรกนะครับ เราจะต้องมี Telegram bot token ก่อนนะครับ ก็ให้ไปที่เมนู search ตรงนี้นะครับ พิมพ์ว่า bot father นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า new bot นะครับทำการตั้งชื่อบอทนะครับ โดยตั้งชื่ออะไรก็ได้ที่คิดว่า unique แล้วก็ยังไม่มีใครใช้นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย bot นะครับผมจะตั้งชื่อว่า check slip blp นะครับ แล้วก็ลงท้ายด้วย bot นะครับ กด enter ครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้โทเค็นแบบนี้มานะครับ ก็คลิกเพื่อ Copy ได้เลยนะครับ คราวนี้กลับมานะครับ ก็เอามาแทนที่ตรงนี้ ผมทำการลบแล้วกด Ctrl V กด Save 1ครั้งนะครับเราจะค้างไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะครับ มาที่ init.js นะครับ สกอร์ขึ้นมาบนสุดนะครับ เราจะมาเริ่มที่ check bot token ก่อนนะครับทำการ uncomment ออกนะครับ โดยการกด Ctrl slash นะครับ หรือ Ctrl ฝอฝาที่คีย์บอร์ดนะครับ ผมกด save 1ครั้ง แล้วก็ก่อนจะรันนะครับ ผมจะ search คำว่า better log นะครับ ดูในส่วนของ GitHub ตรงนี้นะครับ scroll ลงมานะครับ ก็ให้ทำการ Copy ตรงนี้เอาไว้นะครับ กลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ ให้เราเพิ่ม library ก่อนนะครับ แล้วก็วางรหัสสคริปต์ลงไป กดค้นหาครับ กดเพิ่มครับเรียบร้อยแล้วทำการเช็คตรงนี้ว่าเป็น test func แล้วกดเรียกใช้ได้เลยครับ กดตรวจสอบสิทธิ์ครับ เลือกอีเมลของเรา ไปที่ขั้นสูงแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะครับ กดดำเนินการต่อครับ เลือกทั้งหมดแล้วก็สกอร์ลงมากดดำเนินการต่อครับ สิ่งที่ควรจะได้ก็คือ bot token ชื่อที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่แล้วก็ขึ้นว่า activated นะครับ อันนี้คือผ่าน step แรกเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ต่อมาให้เรากลับมาที่ Telegram นะครับ ผมจะทำการสร้างกลุ่มขึ้นมา 1 กลุ่มนะครับ กด next ครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อบอทที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่ขึ้นมานะครับ เลือกแล้วก็กด create ครับ คราวนี้ไปที่จุด 3 จุดตรงนี้นะครับ ไปที่ manage group นะครับ เราจะต้องตั้งให้บอทเราเป็นแอดมินนะครับ จะเห็นว่าแอดมินตอนนี้มีแค่1คนนะครับ ซึ่งก็คือเจ้าของ Telegram ตรงนี้ยังไม่มีบอทนะครับ ก็ให้กดเข้าไปนะครับ กด add administrator นะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นว่าต้องเปิดสิทธิ์ให้ครบตามนี้นะครับ กด save ครับ กด close ครับ กด save ครับ คราวนี้กลับมาเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะกดไปที่เดิมนะครับ manage group แอดมินจะต้องเป็น 2 คนแล้วนะครับ คราวนี้ให้เราพิมพ์แชทเข้าไป 1 คำนะครับ อะไรก็ได้นะครับ แล้วให้เรากลับมาที่โปรแกรมเขียนโค้ดนะครับ เราจะ test ฟังก์ชันที่ 2 ก็คือ get telegram update นะครับ กด save ครับ แล้วกดเรียกใช้ครับ จากขั้นตอนนี้เราจะได้ Chat ID นะครับ ณ จุดนี้ถ้าใครไม่ได้ข้อมูลดังนี้ให้กลับไปเช็คว่าได้เพิ่มบอทเป็นแอดมินในกลุ่มนั้น แล้วก็มีการพิมพ์แชทในห้องนั้น หลังจากตั้งบอทเป็นแอดมินหรือยังนะครับ ถ้ายังก็ให้ลองอีกหนึ่งครั้งแล้วลองมารันฟังก์ชันนี้ใหม่นะครับ ผมกดคัดลอกไปนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม Chat ID ตรงนี้นะครับ ผมกดลบแล้วกด Ctrl V กด Save หนึ่งครั้ง แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Webhook URL นะครับ ผมจะไปที่การทำให้ใช้งานได้นะครับ การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่นะครับ กดที่รูปฟันเฟือง เลือกเว็บแอปนะครับ ผู้มีสิทธิ์เข้าถึงเป็นทุกคนแล้วกดการทำให้ใช้งานได้ครับ คัดลอก URL ของเว็บแอปนะครับ แล้วกดเสร็จสิ้นครับ จากนั้นก็ให้เอา URL เมื่อสักครู่มาแทนที่ตรงนี้นะครับ ผมกดลบแล้วกด Ctrl V กด save หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กลับมาที่ init.js นะครับ แล้วเราจะมา test ฟังก์ชันที่ 3 นะครับ ก็คือ test ห้องแชทนะครับ ว่าบอทสามารถส่งข้อความเข้าห้องแชทได้หรือเปล่านะครับ ผมกด save นะครับ ตอนนี้ข้อความของเราจะมีแค่ hi ที่เราพิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมจะลองกดเรียกใช้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าบอทสามารถส่งข้อความเข้าห้องได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ต่อมา เราจะมา set webhook นะครับ กด save นะครับ กดเรียกใช้ครับ สิ่งที่ควรจะได้ก็คือจะต้องได้ webhook response เป็น OK true แบบนี้นะครับ เราก็ทำการ set webhook เรียบร้อยแล้วนะครับ webhook ตรงนี้มีหน้าที่อะไร ก็คือเอาไว้ให้ Telegram นะครับ ส่ง response ตอบกลับมากับ Google Script ของเราได้นั่นเองนะครับคราวนี้ผมจะกลับมาที่ main.js นะครับ คราวนี้เราจะมาเริ่ม test โปรแกรมกันนะครับ เมื่อผมทำการกดเรียกใช้ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ สิ่งแรกนะครับ โปรแกรมจะทำการอัปเดต Order ID ตรงนี้ให้โดยเป็นเลขที่มี pattern 5 หลักเสมอตามที่เราคุยกันไปก่อนหน้านะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ควรจะเป็น 00001 นะครับ หลังจากนั้นตัว Google Script ก็จะทำการปั้นข้อมูลนะครับ แล้วก็ส่งข้อมูลพร้อมกับสลิปนะครับ ไปยัง Telegram นะครับ ผมจะลองกดเรียกใช้นะครับ ในส่วนนี้ก็คือบอทจะต้องทำการแนบรูปนะครับ แต่ว่าเข้าถึงรูปไม่ได้นะครับ ให้กลับมาที่ Google Drive ตรงนี้นะครับ ผม refresh 1 ครั้งนะครับ ในโฟลเดอร์ที่เป็นไฟล์ response นะครับ จะต้องแชร์เป็น Public ก่อนนะครับ กดแชร์ครับ ตรงนี้จะเลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ กดเสร็จสิ้นครับ แล้วก็กลับมาเรียกใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กดเรียกใช้ครับ เหมือนข้อมูลจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวผมจะขอลบข้อมูลแถวนี้ทิ้งแล้วก็กรอกฟอร์มเข้ามาใหม่นะครับ กดส่งครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะลองมากด เรียกใช้ใหม่นะครับ มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะต้องเปิดแชร์โฟลเดอร์ของรูป ตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นแชร์สำหรับทุกคนก่อน แล้วค่อยกรอกฟอร์มเข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่าสลิปส่งเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมกับข้อมูลนะครับออเดอร์ที่ 1 นะครับ ของ Just Share JC นะครับ แล้วก็อีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้กลับมาดูที่ Spreadsheet นะครับ แต่ละคอลัมน์จะเห็นว่า Order ID ก็ถูก Random ตั้งแต่ 00001 เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อทำการส่งข้อมูลเข้า Telegram แล้วก็จะมีการสแตมป์คำว่า send ตรงคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็มีการสแตมป์ว่า Message ID ที่เท่าไหร่นะครับ คราวนี้ ผมจะทำการกด approve นะครับ จะสังเกตว่าเมื่อมีการคลิกปุ่มนะครับ ก็จะเป็นแบบแถบสีวิ่งแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วก็เมื่อ Google Script ทำการรับค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ากด approve ไปนะครับ ก็จะทำการลบปุ่ม 2 ปุ่มเมื่อกี้นี้ แล้วก็ทำการ edit ข้อความให้เอามา stamp result ตรงนี้แทนนะครับ เพื่อจะได้แยกแยะได้ว่าสลิปไหนตรวจสอบหรือยังอะไรประมาณนี้นะครับคราวนี้กลับมาดูที่ spreadsheet นะครับ ก็จะเห็นว่าresult ที่กดไปเมื่อสักครู่ว่า approve ก็ถูก stamp เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีการส่งข้อมูลกลับไปที่ Telegram เมื่อกี้เพื่อทำการลบปุ่ม แล้วก็อัปเดต result ก็ถูก stamp เป็น send เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือมีการส่งเมลสรุปผลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เราจะไปเช็คที่อีเมลกันนะครับ ก็จะเห็นว่าอีเมลเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียนคุณ Just Share JC นะครับ ก็ ยืนยันอนุมัติการชำระเงินเรียบร้อยนะครับ เมื่อกดคลิกรายละเอียดตรงนี้ก็จะต้อง redirect ไปที่เว็บ BrilliantPy นะครับ ถูกต้องนะครับ คราวนี้ในส่วนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาทำให้ระบบของเราทำงานได้อัตโนมัติโดยการตั้ง trigger นะครับ กดเพิ่ม trigger ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น on form submit head แล้วก็จากแผ่นตารางทำการนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นเมื่อส่งฟอร์ม แล้วก็ แจ้งเตือนทันที scroll ลงมากดบันทึกครับ เลือกอีเมลของเรา ไปที่ Advanced แล้วก็ Unsave นะครับ scroll ลงมากด Allow ครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะลองกรอกฟอร์มอีกหนึ่งครั้งนะครับ ผมจะกดส่งนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อมูลก็เข้า Spreadsheet เรียบร้อยแล้วนะครับ มีการ run order ID นะครับ ถูกต้องนะครับ แล้วก็เมื่อมีการส่งข้อความเข้าก็ทำการ stamp send เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าของ Serious Bacon นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ผมจะกด reject บ้างนะครับ ก็ stamp reject เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำการส่งเมลเรียบร้อย เราก็จะไปเช็คอีเมลกันนะครับ ก็จะเห็นว่ามีอีเมลว่าไม่สามารถยืนยันการชำระเงินได้นะครับ เมื่อกดอัปโหลดสลิปใหม่ก็จะต้อง redirect ไปที่หน้าส่งสลิปอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามอะไร ก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ